สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับเรามาเกาะติดข่าวสารรอบวันของแมนยูกันมีหลายเรื่องนะครับวันนี้นิกกี้บัตทาฮิตชงเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ข่าวเชื่อมโยงกับเพาตอเรสวันนี้จัดเต็มให้ฟังกันหมดเลยนะครับผมก่อนอื่นฟังเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับปุ่มแดงๆข้างล่างเขียนว่า subscribe กดให้กันหน่อยนะฮะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์มียาธาตุจอมทองนะครับท้องอืดท้องเฟ้อให้คิดถึงยาธาตุจอมทองนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นอาการอื่นๆก็ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม ครับผลิตจากสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หาซื้อง่ายผ่าน สาม ช่องทาง Facebook ไลน์ แอดเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะไปหาตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปก็มีเหมือนกันฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม มีการเปิดเผยออกมาเมื่อคืนนี้ครับอย่างเป็นทางการนะฮะเป็นข่าวใหญ่ที่แฟนบอลเก่าๆเนี่ยต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับนิกกี้บัตนั่นเองนะฮะตำนานกองกลางของแมนยูชุดทริปเปิลแชมป์นะครับประกาศอำลาตำแหน่งสตาฟโค้ชของสโมสรหลังจากรับงานเบื้องหลังมากว่า เก้า ปีด้วยกันนะครับต้องบอกว่าบัตเนี่ยเติบโตมากับ Academy ของแมนยูเลยนะครับเป็น Class of เก้าสิบสอง นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากมายในยุคของเซอร์เล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับคว้าแชมป์ไปนับไม่ถ้วน พอถึงจุดหนึ่งบัตก็ย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับคือตอนผมเริ่มดูบอลเนี่ยก็บัตอยู่นิวคาสเซิลแล้วนะครับดูไม่ทันตอนอยู่กับแมนยูเสียดายมากๆนิวคาสเซิลเสร็จไปอยู่กับเบอร์มิงแฮมนะครับแล้วก็ไปอยู่ในลีกจีนนะครับตามลำดับตามนี้แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาแมนยูนะครับมารับงานที่ทีมเยาวชนของเรานั่นแหละ ก่อนหน้านี้เนี่ยบัตรก็รับตำแหน่งทั้งโค้ชชุดเด็กนะครับรวมถึงมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนานักเตะเยาวชนด้วย ก็เปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างชุดเยาวชนกับชุดใหญ่นะครับปลุกปั้นดาวรุ่งเก่งๆขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่หลายคนแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ support คอยทำงานร่วมกับโซชาด้วยดีเสมอมานะครับพอโซชาต้องการเอ้ยเป็นโค้ชที่เข้ามา สร้าง ดี เอ็น เอ ของการปลุกปั้นเยาวชนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบัตรก็มีบทบาทเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าล่าสุดตัวเขาเองนะครับก็ประกาศว่าจะอำลาทีมนะครับเพื่อไปหาความท้าทายครั้งใหม่สโมสรบอกว่า New Challenge นะครับบอกมาแค่นี้แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไรเราก็ยังไม่ได้ทราบนะครับแต่ว่าสื่ออย่าง Athletic ยู เค นะครับแหมสื่อใหญ่ของอังกฤษเขาก็ไปขุดมาให้เปิดเผยออกมานะครับว่าสาเหตุหลักๆที่น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้บัตรต้องย้ายทีมเนี่ยมันก็น่าจะมาจากการที่แมนยูเพิ่งไปแต่งตั้งจอห์นเมอร์เทอร์นะครับกับดาร์เรนเฟลเชอร์ขึ้นมารับตำแหน่งใหญ่ในสโมสรนั่นแหละนะครับก็เป็นผอ.
ทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะในกรณีของเฟลเชอร์นะครับที่ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการเทคนิค Technical Director นะครับจริงๆรูปแบบการทำงานของเฟลเชอร์ตรงนี้มันก็ไม่ได้ต่างจากงานเก่าของนิกกี้บัตเลยนะครับก็คือการสอดส่องดูฟอร์มเด็กๆแล้วก็ให้โอกาสขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่นะครับเป็นคนที่เชื่อมระหว่างโซชากับทีมเยาวชนนั่นแหละนะครับทำให้บัตเนี่ยที่ทำงานตรงนี้มาหลายปีเขาก็รู้สึกว่าเขาโดนมองข้ามไปนะครับ ทั้งที่ทำงานนี้มาตลอดจอห์นเมอร์เทอร์ก็ทำทำงานมองข้ามเข้าไปนะครับไม่ยอมแต่งตั้งเขาขึ้นมาเป็นคนที่รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น ไปรับเฟลเชอร์มาแทนนะครับทั้งที่เนี่ยเป็นงานที่เขาถนัดที่สุดแล้วก็คร่อมวอร์ดในวงการนี้มานานนะครับสุดท้ายนิกกี้บัตก็เลยตัดสินใจไปดีกว่านะครับทางด้านของ Athletic ยู เค ก็เลยบอกว่าเออเฟลเชอร์กับเมอร์เทอร์นั่นแหละเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้บัตต้องอำลาทีมไปนะครับแต่ว่านี้สื่อบอกนะครับสื่อไปขุดคุยมานะแต่ย้ำว่าเฟลเชอร์กับบัตเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะครับเคยลงเล่นด้วยกันก็เคยเป็น partner ด้วยกันมานะครับไม่ได้มีความแตกร้าวแตกฉานแตกแยกแต่อย่างใดนะครับไม่น่าจะต้องเป็นห่วงขนาดนั้น ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่านิกกี้บัตจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนไปทำงานที่สโมสรใดนะฮะ แต่มันก็เริ่มมีบางสื่อออกมาเล่นข่าวแล้วนะครับว่าเอ้ยแกอาจจะไปช่วยงานเวนรูนี่ที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ก็ได้นะครับเพราะรูนี่ตอนนี้เป็นกุนซือชุดใหญ่อยู่ก็อาจจะไปช่วยงานเป็นสตาฟโค้ชหรือว่าอาจจะไปรับงานบริหารที่ Salford City ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เป็นสองทีมที่เขาแอบ เชื่อมเชื่อมข่าวมาให้เราฟังนะครับนะก็ต้องอำลาทีมนะครับหลังจากร่วมงานเรามาโอ้โหเป็นทศวรรษแล้วนะครับก็ต้องขอให้โชคดีสำหรับนิกกี้บัตนะเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆที่ว่าดูไม่ทัน นะแต่ว่าแฟนบอลรุ่นเก่าๆเนี่ยที่เคยดูฟอร์มก็คงจะรู้กันดีว่าเขาน่าจะเก่งขนาดไหนก็พิมพ์บรรยายมาในช่องคอมเมนต์ได้นะครับนิกกี้บัตนะฮะ อีกคนหนึ่งที่อาจจะมีโอกาสย้ายสู่เหมือนกันก็คือทางด้านของไทชงนะครับในอนาคตอาจจะไปก็เป็นปีกดาวรุ่งของเราที่ถูกปล่อยยืมไปให้คลับบรูชใช้งานนะครับ ชองจะยืมตัว ในเบลเยียมไปจนจบฤดูกาลนี้นะครับหลังจากนั้นแมนยูก็จะมานั่งตัดสินใจอีกทีว่าจะเอาไงกับอนาคตของไทชงดีนะครับเพราะว่าจะเหลือสัญญาอีกปีเดียวด้วยนะสัญญาเริ่มเหลือน้อยแล้วจะต่อไม่ต่อก็ต้องมาดูกันแต่ว่าล่าสุดนักเตะออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่า อาจจะยังไม่กลับแมนยูเร็วๆนี้นะครับแล้วขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อออกไปก่อนในเบลเยียมนะครับ ชองไปเปิดใจไว้กับสื่อท้องถิ่นเจ้าหนึ่งครับเขาระบุบอกว่า หากผมอยู่ที่นี่ต่อไปอีกสักปีหนึ่งเนี่ยมันน่าจะช่วยให้ผมมีความมั่นคงขึ้นได้ เท่าที่ผมรู้ตอนนี้มันไม่ได้มีออปชั่นในสัญญาฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องไปเจรจากับแมนยูอีกทีหนึ่งหลังจากนี้ไม่ได้มีออปชั่นเซ็นถาวรกับคลับบรูซแต่อย่างใดนะครับ ช่องเปิดเผยต่อครับเขาบอกว่าผมเนี่ยชอบเบลเยียมนะมันจะมี feel คล้ายๆกับเนเธอร์แลนด์บ้านเกิดของผมการอยู่ที่นี่ต่อเนี่ยมันเลยจะเป็นโอกาสที่ทำให้ผมเนี่ยน่าจะมีฟอร์มที่สม่ำเสมอมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับโอเคก็พูดมาแบบนี้อาจจะยังคิดว่ากลับมาแมนยูตอนนี้ก็ไม่ได้ลง นะครับอยู่ที่นั่นต่อไปก่อนดีกว่าจะได้เป็นตัวจริงได้ปัจจุบันใช้ชงมีตัวเลขลงสนามห้านัดนะครับยิงไปศูนย์ประตูแล้วก็ทำไปอีกสามแอสซิสต์ด้วยกันนะครับ ก่อนหน้านี้ไปอยู่กับแวร์เดอร์เบรเมนมาในเยอรมันนะครับก็ฟอร์มยังไม่ได้เข้าตาอะไรมากมายแมนยูก็เลยเอ้ยโยกดีกว่าไปอยู่กับคลับรูชนะครับก็ลงเล่นบ้างแต่ว่ายังไม่ยิงนะ นะครับก็ต้องรอพัฒนาฝีมือกันต่อไปแต่ว่าเออถ้ากลับมาก็น่าจะยังไม่ได้รับโอกาสนะครับเพราะแมนยูก็ ซื้อปีกเยาวชนมาเยอะเหมือนกันซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับข่าวอีกอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ คนนี้แหละที่อาจจะเป็นกระดูกชิ้นโตที่ขัดขวางไม่ให้ไทชงได้กลับมาแมนยูนะครับก็คืออามัดเดียโลนั่นเองนะครับนักเตะตำแหน่งเดียวกันก็เล่นปีกได้ทั้งขวาทั้งซ้าย อามัดเดียโลครับได้มีชื่อติดใน list ของ เอ็น เอ็กซ์ จี เอ็น นะครับหรือว่ารายชื่อนักเตะดาวรุ่ง ที่น่าจับตามองที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ เอ็น เอ็กซ์ จี เอ็น เป็นรางวัลที่ตัดสินโดยนักข่าวของ Goal นะครับที่แยกย้ายไปอยู่ใน สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็คัดเลือกคัดสรรนักเตะที่แบบเอ้ยเข้าตาจริงๆที่เป็นนักเตะเยาวชนนะครับนักเตะที่ติดโผเนี้ยต้องเกิดหลังจากวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันสอง เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอายุก็จะไม่เกินประมาณ สิบแปด สิบเก้า ประมาณนี้นะครับเด็กมากๆอามัดติดเข้ามาใน list นี้ในอันดับที่ สิบเก้า นะครับซึ่งก็ไม่ได้แย่เลยนะครับถ้าเทียบกับโอกาสในการลงสนามที่ยังค่อนข้างจำกัดอยู่ ตามเบอร์เสื้อเลยนะครับอามัดเดียโลอันดับหนึ่งเนี่ยเขาให้เป็นอันซูฟาติของบาร์เซโลนานะครับก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่เคยมีข่าวร่วมกับเรานะครับแต่ว่าค่าฉีกสัญญาที่บาร์ซ่าจะปล่อยเนี่ยมันสูงมากเหลือเกินนะครับคงจะเอามาไม่ไหว รองลงมาเป็น เอดูอาโด คาโมเวนกาของแลนส์นะครับดาวรุ่งฝรั่งเศสที่เนื้อหอมมากๆอันดับสามเป็นโจนี่เรน่าของดอร์ทมุนด์นะครับมีเปดรีของบาร์ซ่าจูเบลลิงแฮม นะครับแล้วก็รองลงมาเรื่อยๆจนมาถึงทางด้านของอามัดที่อันดับสิบเก้านะครับก็ติดไปอยู่ในโผนี้ด้วยนะครับก็ แสดงความยินดีนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นเพราะว่ามันได้มาแมนยูได้ติดทีมชาติโกตดิวัวเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็มาติด list นี้ที่ถูกน่าจับตามองก็เป็นเรื่องดีๆที่เอามาฝากกันสำหรับอามัดเดียโลนะครับ ย้ายมาในเรื่องของแฟนบอลนิดหนึ่งครับเรื่องต่อไปล่าสุดแมนยูก็ได้มีการออกแถลงการณ์นะครับว่า สโมสรได้ทำการเตรียมพร้อมสำหรับที่จะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นหน้านะครับให้แฟนบอลได้กลับมาดูเกมในสนามอีกครั้ง แน่นอนครับว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะยังไม่เต็มความจุนะครับโอ้โหแต่ก่อนเนี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งเข้ามาเต็มก็โควิด สนุกสนานกันแน่นอนนะครับแล้วการกลับมาครั้งนี้ก็ต้อง ปฏิบัติตามกฎมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะที่จะเริ่มต้นให้เกมฟุตบอลเนี่ยกลับมามีคนดูได้อย่างที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเงียบมาเป็นปีแล้วนะครับปีกว่าๆเนี่ยที่ ต้องดูสนามเปล่าๆ ก็เงียบเหงาเกินไปนะครับ คราวนี้ขอให้นักเตะได้มีแฟนบอลเข้ามาสนับสนุนในสนามบ้าง มาส่งเสียงตะโกนร้องเชียร์กันบ้างนะครับ ซึ่งประเด็นหลักๆที่สโมสรประกาศออกมาก็คือค่าตั๋วเข้าชมเกมก็จะมีราคาเท่าเดิมนะครับเขาฟรีซเอาไว้ แล้วก็จะไม่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับ นอกจากนั้นคนที่ ยังไม่ได้ขอเงินคืนจากตั๋วปีที่แล้วที่แบบโดนโควิดเข้ามาเล่นงานพอดีแล้วเฮ้ยยังไม่ได้คืนเงินค่าตั๋วเลย ก็สามารถเอาเงินส่วนนี้มาใช้จ่ายสำหรับตั๋วปีใหม่ได้นะครับก็เอาเงินย้ายมาเลยอ่ะมาเป็นทดแทนในตั๋วปีใหม่ แล้วก็อื่นๆนู่นนี่นั่นสโมสรก็ประกาศออกมานะครับแต่สำหรับแฟนบอลชาวไทยอย่างเราเนี่ยที่ยังไม่สามารถบินไปอังกฤษได้นะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างน้อยก็จะได้รับบรรยากาศเก่าๆกลับมานะครับเสียงเชียร์ก็จะเป็นเสียงจากคนจริงๆแล้วนะฮะก็จะไม่ใช่เสียงจากเกมจากเทปแล้ว ซึ่งดีมาส่งผลดีต่อนักเตะด้วยนะครับกับการที่มีแรง support เวลากลับมาเล่นในบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นคนจริงๆอ่ะได้รับแรงจูงใจได้รับแรงกระตุ้นจริงๆจากคนนะครับผลการแข่งขันก็น่าจะมีส่วนดีขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับก็รอติดตามกันแล้วกันว่าปีหน้าฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ย คนจะเข้ามาเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าแมนยูไม่ใช่สโมสรแรกที่ประกาศอะไรเชิงนี้ออกมานะครับก่อนหน้านี้มีลิเวอร์พูลมีแมนซิตี้ที่เปรยๆเอาไว้แล้วเหมือนกันว่าแฟนบอลเตรียมกลับมานะครับเพราะอังกฤษเนี่ยเขาก็ฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องของตลาดซื้อขายครับที่พาดหัวเอาไว้วันนี้หลายๆคนน่าจะชอบนะครับคนนี้เพาตอเรสนั่นเองล่าสุดทางด้านของ Manchester Evening News นะครับรายงานบอกว่าเพาตอเรสกองหลังตัวเก่งของ บี อาร์ เอล นะครับมีความต้องการ ที่จะย้ายมาเล่นให้กับ Manchester United นะครับเคียงคู่กับ Harry Maguire ในซัมเมอร์นี้นะครับพาดหัวว่า Pau Torres interested in Manchester United transfer เลยนะครับเขาบอกว่า นักเตะสนใจเรา นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ อยู่ในเรดาร์ของเรามาตลอดนะครับแล้วก่อนหน้านี้ก็มีทั้ง แมนซิตี้มีอีกหลายๆทีมที่มีข่าวนะครับแต่ว่าฝั่งของแมนซิตี้เนี่ย เขาได้รูเบน ดีอาร์สไปแล้วเขาได้นาธานอาเก้ไปแล้วก็คงจะไม่มายุ่งกับตอเรสอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้กองหลังล้นทีมมาก แล้วกองหลังถนัดซ้ายด้วยนะมีอาเก้กับลาปอกอีกเนี่ยนะครับก็ถือว่าครบแล้ว ซิตี้คงไม่เข้ามาเป็นตัวเต็งในในดีลนี้แล้วนะครับคราวนี้ตัวเต็งก็เลยเหลือน้อยลง ก็เป็นกองหลังสไตล์ cover นะครับตัวสูงสูงเพรียวๆ vision การมองเกมเนี่ยกว้างไกลนะครับแล้วก็มีความเด่นในเรื่องของการออกบอลยาวการตักบอลข้าม แนวรับฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยการออกบอลยาวการจ่ายบอลก็ถือเป็นจุดเด่นที่เขาค่อนข้างจะ เอ่อเป็นจุดขายนะครับถนัดเท้าซ้ายด้วย แมนยูจะมีข่าวกับนักเตะตำแหน่งเท้าซ้ายบ่อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนของตอเรสนะครับมีสัญญากับต้นสังกัด บี อาร์ เอล ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่ายังดีครับที่มีค่าฉีกสัญญาที่ราวๆหกสิบล้านยูโรนะครับอันนี้สื่อบอกมาว่าเอ้ยน่าจะมีค่าฉีกอยู่หกสิบล้านยูโรเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็สามารถไปฉีกมาได้เลยนะครับ ที่ดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหลดแลกแจกแถมมากๆที่สื่อเปิดเผยมาให้ ถ้าทีมอยากถ้าทีมไหนอยากได้ แต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอช่วงนี้โควิดเล่นงานเงินไม่พอ ก็ยังสามารถใช้กลยุทธ์นะครับแบบเอาเงินบวกนักเตะไปแลก เปา ตอร์เรสมาได้นะครับอาจจะเป็นเงินก้อนหนึ่งถ้าค่าฉีกหกสิบล้านเอาเงินทักสามสิบบวกนักเตะเกรดดีๆสักคนหนึ่งไปแลกมาทางด้านของ บี อาร์ เอล ก็ไม่ถือนะครับก็เปิดรับเหมือนกันในดีลประมาณนี้ แต่คือนักเตะจะอยากมาจริงแล้ว แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่ง นิวส์ เนี่ยคุณไปได้วงในมาจากไหน คุณไม่ได้สื่อฝั่งสเปนที่ใกล้ชิดนักเตะเนี่ยคุณไปรู้มาได้ยังไงนะครับก็ต้องต้องกรองกันก่อนนะครับยังไม่ได้เชื่อถือสื่อนี้มากมายขนาดนั้นแต่ว่าโอ้บอกว่านักเตะสนใจแบบนี้ ก็ไม่แปลกนะครับไม่แปลก นักเตะจะสนใจแมนยูทีมใหญ่ขนาดระดับเราเนี่ยลุ้นแชมป์ปีหน้านะครับลุ้นแชมป์ปีหน้า ก็ต้องสนใจบ้างเป็นธรรมดานะฮะแล้วช่วงนี้ข่าวคงเริ่มเงียบๆแล้วกับการย้ายทีมนะครับมี case study หลายๆคนนะก่อนหน้านี้ที่แบบข่าวโหมหนักๆโหมหนักๆแล้วไม่ได้ย้ายอ่ะคูลิบารี่อย่างนั้นนะครับสุดท้ายก็ข่าวเงียบแล้วอาจจะไม่ได้ย้ายแล้วก็พาวตอเรสต้องรีบเก็บเกี่ยวโอกาสครับถ้าเกิดได้ย้ายมีค่าตัว win-win ทั้งสโมสรทั้งตัวนักเตะเองก็น่าจะย้ายมาได้นะครับโอเครอติดตามมาต่อไปนะครับนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับต้องขออภัยวันนี้เสียงไม่ค่อยมีเจ็บคอมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe แล้วก็มี Facebook Instagram ติดตามกันได้นะครับฝากสปอนเซอร์ด้วยยาท่าจอมทองและยาไทยหนึ่งสองสามนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสยามสปอร์ต halftime ครับสวัสดีครับ